นอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปแลสีสันของพี่ๆทหารกันบ้างนะคะซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ได้นำกำลังพลรวมสืบสานวิถีไทยสวมเสื้อลายดอกสร้างสีสันรับประเพณีสงกรานต์68ค่ะบรรยากาศและก็ชื่นมื่นภายในค่ายสิรินธรค่ะ
ครับ
พลโทไพศาลโนสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ค่ะเป็นประธานพิธีสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและก็ผู้บังคับบัญชาเนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยและก็วันผู้สูงอายุปี 2568 เพื่อจะได้เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าหน้าที่และก็กำลังพลที่ได้ปฏิบัติงานรวมกันแบบเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปีนะให้ได้รวมกิจกรรมประแป้งพรมน้ำเย็นแบบชุ่มฉ่ำเลยสนุกสนานและก็รื่นเริงตามประเพณีไทยวันสงกรานต์ค่ะเพื่อจะได้ให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สนุกสนานและก็ผ่อนคลายจากการปฏิบัติภารกิจถึงแม้ว่าจะไม่ได้หยุดนะเป็นวันหยุดหรือว่าได้ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์อยู่กับครอบครัวโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสสนาคณะผู้บังคับบัญชาภายในพื้นที่และก็กำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสสนาลอดไปจนกำลังพลค่ะได้สวมใส่เสื้อลายดอกหลากสีสันนี้อย่างได้เห็นแล้วก็รวมพิธีกันเทแล่งรวมรถกลุ่มทหารราบที่152ค่ายสิรินธรตำบลเข้าตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ ครับ ภายในพิธีนะครับแม่ทัพภาคที่เซได้กล่าวอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยนะครับสรงน้ำพระพุทธรูปและการรับการรดน้ำจากกำลังพลตามลำดับนะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีรดน้ำขอพรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคณะผู้บังคับบัญชารวมรับประทานอาหารกันกับกำลังพลเลยท่ามกลางรอยยิ้มและก็ความสนุกสนานนะครับสร้างความสุขให้กับกำลังพลที่เหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมาตลอดทั้งปีและก็นับเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ
อ่า นี่กิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ภายในหน่วยเหมือนกันนะจะได้เป็นการให้กำลังใจอย่างที่เรารู้ๆกันว่าพี่ๆทหารหรือตำรวจก็แล้วแต่
อืม ครับ
บางทีช่วงวันหยุดแบบนี้หยุดยาวหลายวันหลายๆคน
ไม่ใช่ได้ยุดกับเปือนก็
ถูกต้องเพราะว่ายังคงต้องปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าการมาแบบนี้ก็คือได้รดน้ำขอพรผู้สูงอายุหรือว่าผู้บังคับบัญชาแล้วก็ทางนี้เขาก็ได้แบบอวยพรว่าอ่ะปีใหม่ไทยปีนี้นะขอให้ทำงานแบบราบรื่น
อืม อ่า ใช่แล้วซึ่งก็บอกว่าวันที่13ที่มาเนี่ยเป็นช่วงวันสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้วยังเป็นวันของวันครอบครัวกันนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยก็เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวเดียวกันดังนั้นจะได้กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้อง